วิวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ที่นี่เนี่ยก็คือบล็อกเกอร์มาเยอะมากเลยนะ คนที่นี่กินอูฐด้วยนะทุกคน ไว้มีโอกาสจะพาไปดูเมนูอูฐนะคะ ทุกคนเห็นไหมทรายที่นี่ก็คือมันละเอียดมากเลยค่ะ ถ้าเราแต่งหน้าเป็นสไตล์เกาหลีนะคะ ก็คือไม่รอดแน่ๆทรายพวกนี้มันจะเกาะอยู่ตามหน้า ตามแนวมาก คือความแขกเขาก็จะชอบอะไรที่แบบฟูๆปากอิ่มๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีเวลาแต่งตัวแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้น นี่แยมเพิ่งสั่งชุดของสาวอาหรับนะคะ เรียกว่าอัลบายานะคะ ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปในดูไบเลย แยมก็สั่งออนไลน์นะคะ จากเว็บน้ำฉีนะคะ ที่ดูไบนั่นเอง เขาก็จะมีเป็นเดรสแบบนี้ทุกคน นี่เราซื้อมาประมาณ สองพัน กว่าบาท บอกเลยนะว่าคลิปนี้คือดิฉันลงทุนมากค่ะ เสื้อคลุมอัลบายานะคะแล้วเป็นกระโปรงด้วยนะคะ สวยมากๆเลย จะมี detail แบบปักลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะแปลงโฉมเป็นสาวอาหรับกันเนาะ แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ทะเลทรายกันด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่กลางทะเลทรายที่บอกว่าช่วงหน้าหนาวฮิตมากๆเลย วันนี้เราก็แบบเอออยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าโพกหัวนะคะ เรียกว่าฮีจาบนะคะ จริงๆแยมตั้งแต่มาอยู่ดูไบนี่แทบไม่เคยใส่เลยนะทุกคน อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาแต่งตัวแต่งหน้ากันดีกว่าทุกคนไม่มีเวลาแล้วจ้า วันนี้นะก่อนไปทะเลทรายแยมก็เตรียมแบบบำรุงผิวด้วยการมาร์กหน้าเข้มข้นไปเลยนะ ทะเลทรายคืออากาศแห้งมากทุกคน ดังนั้นเราจะต้องทำการบำรุงก่อนการแต่งหน้าทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นเนี่ยผิวจะ crack นะคะ เพราะว่าทรายเนี่ยมันจะมีเม็ดละเอียดมาก เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้ไปดูกับแยมว่ามันละเอียดแค่ไหน คือแยมมาทำกล้องพังมาหลายตัวแล้วนะ เพราะว่าทรายมันเม็ดเล็กจริงๆ แล้วมันพัดเข้าไปในกล้องเนี่ยคือพังเลยนะคะ ถ้าเราบำรุงหน้าไม่ดีคือนอกจากจะแห้งแล้วนะ ทรายเนี่ยยังติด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 หน้าทำให้หน้าเนี่ยเป็นริ้วๆด้วยไม่สวยนะคะ แยมก็เลยต้องแบบรีบบำรุงเลยทุกคนแบบนี้ ไปทะเลทรายนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือครีมกันแดดค่ะทุกคน เพราะว่าแดดแรงมากแรงจริงๆนะ ถ้าเราไม่อยากให้หน้าแก่ไวเราต้องทาครีมกันแดดทุกครั้งนะ จะเป็นแบรนด์อะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ล่าสุดนะทุกคนแยมกำลังทำแบรนด์สกินแคร์แล้วก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะ ชื่อแบรนด์ว่า Summer Glow Dubai นะคะ คือเราอ่ะจะเอามาขายที่ดูไบด้วยนะคะ ฝากติดตามไปด้วยละกันทุกคน ชิ้นแรกของเรานะคะ ที่เราจะปล่อยออกมาก็จะเป็น face mask เพราะว่าอย่างที่แยมบอกว่าแยมอ่ะอยู่ในประเทศที่เป็นทะเลทราย แล้วเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาผิวเยอะ เราก็เลยเจอมาร์คตัวหนึ่งนะคะ ที่แยมได้มาจากอเมริกา แล้วเราอ่ะใช้มาแบบหลายกระปุกมากรู้สึกว่าผิวหน้าดีมากจนทุกคนถามแบบเราก็เลยไปแกะสูตรนะคะทำในแบบฉบับของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยเอามาขายคนไทยในราคาที่สมเหตุสมผลไม่ได้แพงมากนะคะ เพราะว่าอย่างของจากอเมริกาเนี่ยโคตรแพงเลยทุกคน เอื้อมไม่ถึงอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ Summer Glow ค่ะ ส่วน Sponser นะคะยังสามารถเข้าได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ช่องของแยมก็รับทุก Sponser เลยนะคะ เราจะได้มี budget เอาไปท่องเที่ยวนะคะ ให้เพื่อนๆ แฟนๆ ได้ชมกันทุกอาทิตย์นั่นเองค่ะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามอีเมลด้านล่างหรือ Line Official at YAMUYAMI ค่ะ อันนี้เป็น lip mask นะคะ ทุกคนใช้ดีมาก ชื่อว่าเฟมูนะคะ เป็นแบบแบรนด์พรีเมียมของเกาหลี คนที่ปากอวบอิ่มและเต่งตึงเนี่ยจะดูมีเสน่ห์แล้วก็สาวอาหรับทุกคนเนี่ยเขาจะมีปากที่แบบฟูเต่งตึงแบบดูเต็มอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้วิธีการบำรุงบ้าง ฉีดฟิลเลอร์บ้างก็คือฮิตมากที่นี่นะคะแยมก็รู้สึกว่าเออเป็นเสน่ห์ของสาวอาหรับนะคะ ที่มีปากอวบอิ่มอะไรอย่างงี้ ส่วนที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นมีผิวที่ขาวอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผิวแทนผิว glow อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงกับชื่อแบรนด์ของแยมด้วยนะคะ Summer Glow เรื่องสีผิวมันเป็นความหลากหลายของเชื้อชาติ แล้วก็ที่ดูไบเนี่ยมีความหลากหลายของเชื้อชาติเยอะจริงๆ เหมือนออสเตรเลียเหมือนอเมริกาเลย ก็คือทั้งหมดมีหลากหลายสีผิว ดังนั้น standard ของคนที่นี่ก็คือมันจะไม่ได้แบบยิบย่อยเท่าของที่ไทยอะไรเงี้ย ต้องผอมต้องขาวอะไรเงี้ยคือไม่จำเป็นเลยนะจ๊ะ อ่า ก่อนแต่งหน้าเราก็จะมาลง primer นะคะตรงช่วง T-zone เนาะเพื่อกันหน้ามันนั่นเอง นี่เราก็จะทาลงไป อันนี้เป็นของ Benefit นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการลงรองพื้นนะคะ คนที่เนี่ยเขาจะชอบแต่งหน้าแบบ matte กันทุกคน ด้วยความเป็นทะเลทราย เวลาลมพัดทะเลทรายเข้ามาเนี่ยมันจะติดผิว วันนี้เราก็เลยจะใช้ Hourglass นะคะ Soft Glow Foundation นะคะ แยมใช้เบอร์ เจ็ดจุดห้า นะคะ ไปสั่งซื้อกันได้ใน Sephora นะคะ จากนั้นนะคะแยมก็จะปิดรอยดำใต้ตาแพนด้าเนี่ย แล้วก็รอยสิวต่างๆ ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้จาก Tarte ใช้ดีทุกคนบอกต่อ ปกปิดดีเยี่ยม เลิศ เราก็จะใช้ฟองน้ำเล็กๆ แบบนี้blend เอา จริงๆ แยมเป็นคนแต่งหน้าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าน้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็จะรู้สึกว่าลนอะทุกคน ตอนนี้ก็คือลนมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการลง shading บนใบหน้านะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ Huda Beauty ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็เป็นคนดูไบด้วยนะคะ เขาทำผลิตภัณฑ์ออกมาปังมากๆเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์โปรดของแยมแยมคือแบบชอบมากคุณภาพดี ราคาก็โอเคอยู่ไม่ได้แพงจนแบบเวอร์วังอลังการ คนนิยมในดูไบมากๆนะคะก็จะเฉดไปแบบนี้ เวลาที่เราไปถ่ายรูปอะค่ะ การ shading คือเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยนะคะ มันจะช่วยเปลี่ยนโครงหน้าของเราให้เราดูสวยขึ้นได้เยอะมากๆ เวลาโดนแสงอะไรเงี้ย อันนี้นะคะแยมใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง เอ็น นะคะ ตอนนี้จะสามโมงเย็นแล้วอะทุกคน ดิฉันเพิ่ง shading อยู่เลยอะคือสามีแยมอะเขาเป็นนักบินใช่ปะดังนั้นอะการตรงต่อเวลาคือเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆสำหรับเขา คือคนไทยก็จะแบบมีความชิลอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เขาจะชอบแบบต้องเร็วกว่า สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยถึงจะโอเคสำหรับเขา ถ้านัดสามโมงครึ่งก็ควรจะไปถึงตั้งแต่สามโมงอะไรเงี้ยเป๊ะเวอร์มาก ดิฉันก็คือมีสามีที่เป๊ะปังแล้วก็เกิดความเครียดนิดหน่อย ล่าสุดนะคะ Kylie Cosmetics ก็เข้ามาอยู่ที่ดูไบแล้ว เยมก็เลยสอยแป้ง translucent มา กล่องนางคือแบบ cheap quality มาก คือดูถูกมาก อันนี้ซื้อมาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ราคาถือว่าแรงสำหรับคนไทย แต่ว่าที่ต่างประเทศอย่างที่ดูไบก็คือราคาไม่แพงเลยนะคะ packaging พลาสติก เราจะเริ่มจากใต้ตาก่อนนะทุกคน เพราะว่าใต้ตาเนี่ยเป็นส่วนที่ เป็นริ้วรอยง่าย ถ้าเราไม่รีบทานะคะ ความที่ดูไบมันโคตรโคตรร้อนนะทุกคน ถ้าเราไม่แต่งหน้าแบบ matte เนี่ยมันก็จะไหลได้นะคะเดี๋ยวก็จะค่อยๆ tap แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับ palette ตาในวันนี้นะคะ เราจะใช้ Huda Beauty นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่มาจากดูไบ แล้วก็สีเขาเนี่ยก็คือสวยมากตามตรงปกเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเยมจะเลือกเป็นโทนแบบออกน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้หน่อยนะคะ การแต่งหน้าแบบสาวดูไบนะคะ อายไลเนอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก cat eye ต้องทำนะคะ เป็นตาแบบสาวอาหรับ ซึ่งวันนี้เนี่ยแยมก็จะใช้เป็นสองแบบนะคะ เป็นดินสอนะคะ นิ่มๆหัวหมุนแบบนี้ของ Tarte อันนี้ก็ใช้ดี แล้วก็แบบเมจิกนะคะ อันนี้วาดเป็น wing จะเป็นของ เอ็กซ์ นะคะ อันนี้คือถูกและดี ดีมากนะคะ มาเริ่มกันดีกว่า นี่นะคะ ตาของเยมก็เสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ ตาแมวมากจ้ะจริงๆ ถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย ตาจะดูสวยกว่านี้นะ แต่ว่าแยมแบบตาเคืองง่ายมากๆ นี่ขนาดแค่วาดนิดเดียวตาแดงแล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ใส่ อันนี้เราก็จะวาดคิ้วนะคะ แยมจะใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดเข้าไปนะคะ แยมเคยสักคิ้วมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยการวาดของแยมเนี่ยก็คือวาดตามรอยเดิมเลย แยมสักคิ้วที่ดูไบนะคะ ถ้าใครแบบว่าขี้เกียจเขียนคิ้ว หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีคิ้วก็แนะนำให้สักคิ้วก็ดีเหมือนกัน ชีวิตก็จะง่ายขึ้นนะคะสาวดูไบเขาก็จะเน้นคิ้วฟูฟูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มีเส้นคมชัด ยมก็จะใช้ Benefit นะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วที่แบบช่วย setting แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วย นี่ก็จะเป็นเหมือนเจลนะคะ เจลใสๆ จะปัดไปเลยให้คิ้วตั้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเยมก็จะติดขนตาปลอมนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Nacy Choice ใช้ดีมาก ถ้าใครอยากได้ขนตาปลอมดีๆราคาไม่แพง Nacy Choice เลย อันนี้เยมใช้รุ่น Everyday นะคะ ตาจะได้สะพรึงเป็นนางพญาจ้า ระหว่างที่เรารอกาวขนตาแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันก่อน ยังจะใช้เป็นนาออกัสซัมนะคะ สีนี้เลยสวยมาก สวยรับแสงสุดๆนะคะ สีละมุนนี่สวยมากทาไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไฮไลท์หน้าพุ่งกันค่ะ อันนี้ Dior สี Rose Gold นะคะ ปังจึ้งมากแม่ ทาไปเลยจุกๆ จากนั้นเยมก็จะ shading หน้าอีกสักรอบนะคะ เพื่อความคมชัดของกรอบหน้าให้เป็นสาวแขกที่แท้ true เยมจะชอบแบบตัดปลายแบบนี้ทำให้ดูเหมือนแบบสาวฝรั่ง เบรกที่หน้าเราอีกสักหน่อยเพื่อความแบบคมชัดตรงนี้ตรง jawline สายแขกสุดๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นลิปของ Kylie Cosmetics ที่ยมได้มาล่าสุดเลยนะคะ ก็สั่งซื้อออนไลน์มาเป็นรุ่น Lip Shine นะคะ สี เจ็ดสองแปด Feel Cute คือความแขกเขาก็จะชอบอะไรที่แบบฟูๆปากอิ่มๆอะไรอย่างนี้นะคะ เนื้อดีมาก นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแยมขอตัวไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเรามาดู finish look กันดีกว่าค่ะทุกคน จริงๆลุคในวันนี้นะแยมอยากจะแบบปล่อยผมทำลอนแต่ว่าทำไม่ทันเราทุกคนเราก็จะรวบผมไปเลยเผื่อแบบลมพัดด้วยก็จะได้ผมไม่พังนะคะ ในการถ่ายรูปในวันนี้ไว้มีโอกาสแยมจะลองทำผมทรงอื่นๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างเนาะ วันนี้นะคะแยมใช้เจลผมนะคะเป็นของ Aveda นะคะตัวนี้ชอบใช้ผลิตภัณฑ์ผมที่ดูแลรักษาเส้นผมแล้วก็ทำมาจากธรรมชาตินะคะเพราะว่าแยมรักผมมากจะไม่ให้ผมเราแบบเสียง่ายๆเด็ดขาดนะคะเราก็จะต้องให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้นิดนึงจะไม่งกเด็ดขาด วันนี้แยมจะทำเป็นเปียนะคะ เพราะว่าเป็นทรงฮิตทำในช่วงนี้เห็นฝรั่งทำกันเยอะ น่าจะมาจากเทรนด์ของไคลี่นั่นเองนะคะ ที่เขาชอบทำแบบหางเปียยาวๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆถ้าใครมาเที่ยวดูไบนะคะทำทรงนี้ก็คือถือว่ารอดแล้วก็อินเทรนด์อยู่ แล้วเวลาลมพัดอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เสียทรงง่ายด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะแยมก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะไปหา location สวยๆนะคะ มีทะเลทราย นี่ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ แล้วเราก็จะไปแวะคาเฟ่สวยๆด้วย เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ เขาจะมีคาเฟ่ที่อยู่กลางทะเลทรายเลยนะคะ บอกเลยว่าถ่ายรูปคือสวยมาก อุ้ยตรงนี้ก็คือทะเลทรายเวอร์มากทุกคน น้องอูฐค่ะ คนตอนนี้นะคะเราก็ มีขบวนน้องอูฐนางมองดิฉันใหญ่เลย ที่นี่เขามีแบบขี่อูฐด้วยนะคะ แล้วก็มีนมอูฐช็อกโกแลตนมอูฐต่างๆ แคลอรี่ต่ำด้วย ไขมันก็ต่ำ คนที่นี่กินอูฐด้วยนะทุกคน ไว้มีโอกาสจะพาไปดูเมนูอูฐนะคะ จริงๆแยมเคยกินแล้วนะ แต่ว่าต้องแบบเปิดพิสดารให้เพื่อนๆได้ลองกินกัน นี่น้องตัวเล็กตัวเล็กน่ารักมากเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทะเลทรายแล้วนะคะ แยมก็ขับรถมาจากบ้านประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้เราอยู่แถวชาจ้านะคะ เผื่อใครมาดูไบเนี่ยก็ plan ทริปในการที่จะมาถ่ายรูปแถวแถวทะเลทรายด้วยนะ เพราะว่าสวยมากๆ แล้วก็การแต่งตัวของเราในวันนี้นะคะ จะใส่เป็นชุดอัลบายานะคะ แยมก็ซื้อออนไลน์มาสั่งจากเว็บน้ำฉีดนะคะ ก็ใครมาเที่ยวที่ดูไบก็ลองเว็บนี้ได้ ทุกคนเห็นไหมทรายที่นี่ก็คือมันละเอียดมากเลยค่ะ ถ้าเราแต่งหน้าเป็นสไตล์เกาหลีนะคะ ก็คือไม่รอดแน่ๆทรายพวกนี้มันจะเกาะอยู่ตามหน้า ดังนั้นเนี่ยการแต่งหน้าเวลามาที่นี่ก็คือต้องแบบเน้นโทน matte อะให้ฝุ่นไม่เกาะ ตอนนี้แสงสวยมากเลยทุกคน แล้วก็ทรายนี่คือมีความละเอียดแบบเหมือนแป้งเลย <laughs> เอามาทาหน้าได้เลยอะแล้วก็ลมแรงมากทุกคนลองนึกดิถ้าวันนี้แบบทำทรงผมผิดมาทำทรงผมแบบปล่อยมาก็คือพังแน่
Det var första gången vi möttes, våra blickar bara möttes. Kommer du ihåg det igen? Kommer du ihåg igen? Du vill ha icy little fingers, då du vet det chalas. All in, ingen broms, schackmatt på din vänster hand. Du är så viktig baby, ja du är allians. Du är försiktig baby, men du gav mig en chans. Det är femtio femtio baby, med det det är balans.
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับลุคการแต่งหน้าในวันนี้นะคะสไตล์สาวดูไบนั่นเอง หลักๆเลยนะคะคือต้องหน้า matte นะคะก็เวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยเราจะต้องลงแป้งให้มันแบบไม่เหนียวนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาทรายพัดมาเนี่ยมันจะโดนหน้าแล้วมันก็จะเกาะหน้าเราทำให้เป็นสิวเป็นอะไรเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตานะคะต้องเน้นแบบ cat eye หนักๆเลยแบบนี้ที่แต่งมาในวันนี้ เพื่อนๆชอบแยมในลุคนี้กันหรือเปล่า <laughs> แอบแบบไม่มั่นใจนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่าเออแต่งแบบนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะสไตล์สาวอาหรับ แล้วก็สีปาก สีตาอะไรเงี้ยก็จะโทนแบบตุ๊ดนูและผิวจะต้องดู glow ด้วยด้วยการทา highlighter นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแยมก็กำลังตั้งใจนะคะทำแบรนด์ใหม่นะคะ เป็นแบรนด์สกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางนะคะที่ดูไบ แล้วก็จะมีขายที่เมืองไทยด้วยนะคะ ชื่อว่า Summer Glow นะคะ ซึ่ง inspire จากที่นี่แหละคนที่ดูไบเลยนะคะ ด้วยความที่ดูไบเป็นเมืองอากาศร้อนเหมือนที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ต้องมี makeup อะไรที่มันกันน้ำกันฝนกันแดด ครีมก็คือต้องรักษาผิวหน้าที่โดนความแห้งความอะไรโรยลาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแยมก็ตั้งใจทำมากๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ support แยมนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะใน ไอ จี แล้วก็ TikTok Summer Glow Dubai นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแยมรู้สึกว่าแบบคอแห้งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่ในทะเลทรายกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนก็จริงๆ ตอนนี้ฮิตมากเลยนะในดูไบ ถ้าใครไม่เคยมาก็ถือว่าเอามากเลยนะคะ เดี๋ยวแยมพาไปดูกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแยมก็มาอยู่ที่คาเฟ่ในทะเลทรายนะคะ ที่นี่เนี่ยก็เป็นคาเฟ่ที่ดังที่สุดในดูไบเลยนะคะ ชื่อว่า The Uncommon นะคะ จริงๆ ตอนนี้กำลังเริ่มหน้าร้อนแล้ว คาเฟ่หลาย ๆ คาเฟ่ในทะเลทรายเขาก็ปิดตัวลงนะคะ ส่วนใหญ่จะเปิดในช่วง winter แต่ว่าโชคดีที่นี่ยังเปิดอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะวิวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ที่นี่เนี่ยก็คือบล็อกเกอร์มาเยอะมากเลยนะ ดูสิเป็นกระจก จะเห็นตัวเองแบบถ่ายรูปสวยมาก ไวรัลสุดๆ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะสั่งน้ำเครื่องดื่มที่นี่ก็จะมีกาแฟมีลาเต้อะไรต่างๆ แล้วก็จะมีขนมปังพิซซ่าอะไรอย่างนี้นะทุกคนกิมมิคของที่นี่นะคะ ก็คือจะเป็นคาเฟ่ที่มีกระจกแบบนี้ Instagramable มากๆ แล้วก็ดังมากเลยที่ดูไบ ก่อนมาที่นี่แยมจะให้ทุกคนเนี่ยเช็คอากาศให้ดีๆ พยายามเลือกวันที่ฟ้าเปิดแล้วก็ลมไม่แรงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติลมแรงเนี่ยทรายจะเข้าปากแบบกินอะไรไม่ได้เลย แล้วก็หัวจะปลิวยุ่งเลย ก็แนะนำให้แต่งตัวมาแบบว่ามัดผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชุดแบบพลิ้วๆอะไรเงี้ยเวลาที่เขาพัดกับลมก็จะสวยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง location ที่ค่อนข้างเก๋อะทุกคนในดูไบเลย ก็ถ้าใครมาดูไบก็ลองมาดูแล้วกัน เดี๋ยวแยมจะแปะ INSTAGRAM ให้ไว้ตรงนี้นะคะ
Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปในวันนี้นะคะแยมก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขแล้วก็ enjoy กับคลิปของแยมนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็นทั้งเทคนิคการแต่งหน้าของแยมแยมใช้อะไร ได้เห็นทั้งบรรยากาศทะเลทรายนะคะ แล้วก็ได้มาเที่ยวที่คาเฟ่แห่งนี้ด้วยกันนะคะ แยมก็ขอให้ทุกคนได้มาเที่ยวดูไบสักวันหนึ่งแล้วก็ได้เจอกันกับแยมนะคะ ถ้าใครอยากจะให้แยมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถ request มาได้เลย และตอนนี้เรามี TikTok แล้วนะคะ มาติดตาม TikTok ของแยมด้วยนะ yamu dot yami นะคะ แล้วก็มี Facebook Page กับ INSTAGRAM ด้วยค่ะ YAMUYAMI นะคะ ฝากด้วยค่ะทุกคนแยมก็อยากจะมีผู้ติดตามครบหนึ่งล้านไวๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้กันด้วยค่ะ ยังไงเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ วันนี้บ๊ายบายทุกคน